วันนี้ทำกินเองมีสูตรการทำผัดพริกแกงปลาดุกมาฝากครับ เป็นปลาดุกทอดกรอบแล้วก็นำมาผัดพริกแกงแห้งๆแบบนี้กรอบๆเผ็ดๆพริกแกงเคลือบชิ้นปลาน่ากินแบบนี้เดี๋ยวเราเริ่มทำเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะนำปลาดุกไปทอดก่อน ทอดด้วยไฟแรงนะครับ น้ำมันต้องร้อนจัดปลาดุกจะได้กรอบนอกแล้วก็นุ่มในครับ พยายามอย่าทอดนานครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทอดแค่พอกรอบนอกนุ่มในอย่าให้ค้ำจนเกินไปมันจะแข็งครับ เสร็จแล้วก็ตักพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แบบนี้เลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ รอจนน้ำมันร้อนก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยครับ จากนั้นผัดพริกแกงเผ็ดให้เหลืองหอมก่อนครับผม พอพริกแกงเริ่มเหลืองหอมแห้งดีแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะใส่กระชายลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้เมนูนี้เป็นกระชายซอยนะครับ ผัดสักครู่กระชายเริ่มสุกแล้วมีกลิ่นหอมครับ จากนั้นใส่น้ำสาดลงไป เราจะผัดพริกแกงแล้วก็ปรุงรสชาติตรงนี้เลยนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ ผงปรุงรสครับผม น้ำปลา ผัดจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายครับ พอละลายดีแล้วใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ ผัดสักครู่หนึ่งให้ใบมะกรูดฉีกโดนความร้อนจนเริ่มมีกลิ่นหอมก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยได้ซอสแบบนี้ก็นำปลาที่ทอดไว้นะครับ ลงไปผัดคลุกเคล้าจนกว่าพริกแกง จะเคลือบกับชิ้นปลาทั้งหมดครับ แบบนี้เลยครับ พอผัดจนเคลือบดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเลยนะครับสำหรับเมนูผัดพริกแกงปลาดุกง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอน ทอดปลาใช้ไฟแรงน้ำมันร้อนจะได้กรอบนอกนุ่มในครับผมผัดซอสให้เรียบร้อยก่อนใส่น้ำเยอะนิดนึงจะได้มีซอสไว้สำหรับคลุกปลาดุกครับ เวลาใส่ปลาดุกลงไปผัดคลุกเคล้าเร็วๆสักครู่หนึ่งให้พริกแกงเกาะชิ้นปลาดุกก็จะเป็นอันเสร็จนะครับอย่าผัดนานเกินเดี๋ยวปลาดุกจะไม่กรอบครับผมใครอยากให้แอดมินทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมแล้วเจอกันในเมนูหน้าวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสวัสดีครับ